ที่นี่สถานีรถไฟคลองแงะขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาสถานีต่อไปนี้เป็นรถด่วนขบวนพิเศษจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีบัตเตอร์เวิร์ธ
ก่อนอื่นเราก็ขอบคุณผู้สูงอายุเทศบาลตำบลคลองแง อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาและน้องๆ เทศบาลตำบลคลองแง เราผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสิงหนครขอแสดงความดีใจที่ผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลคลองแงได้รับรางวัลอันมีเกียรติยิ่ง ผมในนามสมาชิกผู้สูงอายุ เหมือนกัน ก็อวยพรให้พี่ๆน้องๆ ผู้สูงอายุและ ลูกๆในเทศบาลตำบลคลองแง มีความสุข สุขภาพมั่นคงแข็งแรง ถ้ารับราชการอยู่ ก็ให้เจริญก้าวหน้าในชีวิตราชการตลอดปีตลอดไปเตือนสวัสดีครับ โดยความปรารถนาดีของผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสิงหนคร
สองเราเข้าใจรัก ถูกพรากให้ไกลเกินกว่า จดบันทึกไว้ อยู่ในใจพี่ทุกเวลา วันจากจริงๆน้องจ๋า พ่อแม่ย้ายพาเข้ากรุงเทพไกล ด่วนพิเศษกรุงเทพบัตเตอร์เวิร์ รถล่องมาใจ ตะเลิดเสียงเปิดวูดดังมาไกล เทียบชานชาลาคลองแง พี่พรันหวั่นไหว เห็นเธอก้าวขึ้นรถไฟ เธอโบกมือให้ทาง น้ำตา สถานีรถไฟ คลองแง อดีตยังจองข้องแว ให้พี่มาเลคอยหา เมื่อด่วนพิเศษล่องจากกรุงเทพถึงมาส่งคนที่ชานชาลา อยู่ในแฟนจ้า พี่มาเฝ้าคอย ด่วนพิเศษกรุงเทพบัตเตอร์เวิร์ด รถล่องมาใจ ตะเลิดเสียงเปิดบูดดังมาไกล เทียบชานชาลา คลองแง พี่พรันหวั่นไหว เห็นเธอก้าวขึ้นรถไฟ เธอโบกมือให้ทาง น้ำตา สถานีรถไฟคลองแง อดีตยังจองข้องแว ให้พี่มาแลคอยหา เมื่อด่วนพิเศษลงจากกรุงเทพถึงมา ส่งคนที่ชาญชลา อยู่ในแฟนจ้า พี่มาเฝ้า คอย